ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Mega Monster กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับระบบ Talent นะ ผมขอเรียกระบบมันว่าระบบพรสวรรค์แล้วกัน ส่วนเหรียญผมก็จะเรียกว่าเหรียญพรสวรรค์ โอเคไหม ซึ่งเข้ามาหน้าแรกมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะ เราจะมาบอกวิธีหาเหรียญกันก่อนเลยว่าเหรียญหายังไงบ้าง วิธีแรกนะครับของหลับสำหรับสายเติมนะ ก็จะเป็นพาร์ทนะ พาร์ทของ สองดอลหรือ ห้า ดอลนั่นเอง ก็จะเป็นอะไรที่ให้เยอะพอสมควรนะสำหรับตรงพาร์ทเนี่ย แล้วก็จะมีของเพิ่มพลังให้เยอะแยะเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นด่านนะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องตรงนี้กล่องใหญ่ ผมขอเรียกว่ากล่องใหญ่เลยแล้วกันนะครับ กล่องกล่องตรงเนี้ย แล้วก็กล่องเล็กตามด่านเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นด่านยาก ด่านฝันร้ายก็จะมีนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตรง arena นะครับ ตรง arena ก็จะเป็นการสู้ห้าครั้งแบบฟรีที่เขาให้มานะ เราจะได้มาหนึ่งเหรียญ ซึ่งไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ มันจะได้สอง point นะ แต่แต่ตอนเซิร์ฟแรกๆอะแพ้มันจะได้แค่หนึ่ง point นะ แต่หลังๆมามันจะ อ่า กลายเป็นสอง point ละ ต่อมานะครับ เป็น Cross Serve Arena ตรงนี้ก็จะมีให้นะครับสำหรับ Cross Serve Arena ก็จะเป็นการสู้ห้าครั้งฟรี ก็จะได้มาครั้งละหนึ่งแต้มนะ ไม่ว่าจะเป็นชนะหรือแพ้ ต่อมานะครับก็จะอยู่ในร้านค้านะ ก็จะมีแค่ร้านยึดบ้านนะ ร้านเหรียญยึดบ้านเนี่ย ก็สำหรับอ๋อ ก็ตามกิจกรรมด้วยนะ ตามกิจกรรมบางกิจ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับวิธีหา สำหรับหน้าเริ่มต้นนะครับ หน้า basic นะ วิธีอัพนะครับ ก็จะผมก็จะอัพทีละหน้าไปเลยนะ ให้อัพทีละหน้าไปเลยนะสำหรับวิธีอัพ เสร็จหน้า basic หมดแล้วก็จะมาหน้า normal นะครับ อัพให้หมดเลย แล้วก็จะไปหน้าตารางหน้าธาตุนะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการรีนะ แน่นอนนะ เราไม่รีอยู่แล้วนะ เราก็ปล่อยไปเลยนะ ไม่ว่าจะไปรีแปดสิบเพชร รีหน้าหนึ่งกับรีให้ทั้งหมด รีพรสวรรค์ทั้งหมด ก็จะเป็นสองร้อยเพชรนะ ก็เราไม่รีอยู่แล้ว ช่างมัน สำหรับตรงรูปหัวใจนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเป็นเลือดกับ speed นะ สำหรับหัวใจ ถ้าครบสิบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ สำหรับข้างบนนะครับเป็นสายโจมตีทั้งสองสาย ต่อมานะครับก็จะเป็นการโจมตีทั้งสองสายเหมือนกันสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ข้างล่างก็จะเป็นสายป้องกันนะ เพิ่มพลังเอพลังป้องกันทั้งสองสาย ต่อมาก็จะเป็นเลือดนะ เป็นเลือด แล้วก็ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหลักหน่วยเฉย อันนี้ก็จะเป็น เอช พี นะครับ ข้างบนก็จะเป็นพลังป้องกันกายภาพ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีกายภาพ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ก็จะเป็นพลังเวท อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นป้องกันเวท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้านคีต้าน critical ส่วนนี้ก็จะเป็น critical และล่างสุดก็จะเป็น speed สำหรับหน้านี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ต่อมานะครับ หน้า หน้าธาตุนะ ไอ้ตรงนี้อยากอัพธาตุไหนก็อัพไปเลยนะ เรา เราใช้ธาตุไหนอยู่เราก็อัพธาตุนั้น ก็ถ้าตัวที่เราใช้มีสองธาตุเราก็อัพสองธาตุนะ ก็ตามนี้แหละ อันแรกก็ปกติแหละ เอช พี อันที่สองก็เพิ่มความเสียหายประเภทนั้นๆ อันที่สามก็ลดความเสียหายประเภทนั้นๆ แค่นั้น แค่นี้แหละสำหรับหน้านี้ ก็ผมก็ยังอัพไม่หมดเลยเหมือนกัน อัพเสร็จแค่ สามสี่ อันมั้ง เนี่ยกำลังอัพหน้า fairy อยู่ ถ้าเราอัพนะครับ มันก็จะมีการคืนของให้เราด้วยนะ เนี่ย ถ้าเราอัพตามจำนวน point ที่มันบอกเนี่ย เราก็จะได้ของกลับคืนมานิดหน่อย เอามาอัพต่อ เราก็จะได้เพชร ก็อยู่ตรงนี้เลย สำหรับระบบนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามให้ผมกันด้วยเลยละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยเลยละกันนะ